สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง WizTech อีกแล้วนะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับที่เรามีการ สอนนะครับการใช้ Git แล้วก็ GitHub นะครับ ในคลิปที่ 3 นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้า YouTube ของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ในหน้าจอนะคิดว่าน่าจะอยู่ด้านขวาบนนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราเป็นการสอนใช้ Git นะครับ โดยเน้นเรื่องของพื้นฐานนะครับ แล้วก็การใช้คำสั่งเบื้องต้นนะครับ มาในวันนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เราก็จะมาใช้ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า VSCode นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำหรับ developer นะครับ ซึ่ง developer ส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ย เขาใช้งานกันนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องมีการติดตั้ง VSCode ก่อนนะครับ แนะนำนิดนึงตัว VSCode หรือว่าชื่อเต็มของเขาก็คือ Visual Studio Code ตัวนี้จะเป็น tool ที่ทาง Microsoft นะครับได้ บริจาคให้กับ Open Source นะครับ ไม่มีlicense อะไรนะครับ สามารถที่จะติดตั้งใช้ในงานได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีทั้ง บน Mac ด้วยนะครับ Windows แล้วก็บน Linux นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาติดตั้งกันบน Windows สำหรับเครื่องผมเนี่ยมีการติดตั้งแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตั้งก็ กดติดตั้งได้เลยตรงนี้นะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ เราก็สตาร์ทขึ้นมาเลยนะครับ โดยพิมพ์คำสั่ง VSCode นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขยายจอนิดนึงนะครับ คราวนี้เรามาดูเบื้องต้นกันก่อนนะ แนะนำเบื้องต้นนะครับ เจ้าเวลาที่เราเปิด VSCode ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยครับ หน้าตาก็จะประกอบลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้งานเบื้องต้น อันแรกเรามาดูเมนูก่อนนะครับ เมนูด้าน ซ้ายเนี่ยครับเบอร์เป็น sidebar เมนูเนี่ยก็จะมีอันแรกก็คือ เมนูที่เรียกว่า Explorer นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ เปิดไฟล์ต่างๆนะครับ เปิดไฟล์ต่างๆ สามารถที่จะกด shortcut ก็ได้ นะครับ อันนี้แนะนำนิดนึงถ้าใครที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็ อาจจะทยอยจำตัว shortcut key นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราทำงานได้เร็วกว่าเมาส์ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น Control Shift E นะครับ อันนี้ก็คือ shortcut ก็จะเปิดโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเอามา clone repository จากบน GitHub ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวโคลนนี่นะครับ เมนูถัดไปก็จะเป็นตัวเมนู Search นะครับ อันนี้เอาไว้ Search ค้นหาไฟล์ต่างๆ เมนูค้นหานั่นเอง ส่วนเมนูที่ 3 อันนี้จะเป็น เมนูที่เชื่อมต่อกับ Source Code Control นะครับ ก็คือเชื่อมต่อไปหาตัว GitHub นั่นเอง ถัดไปจะเป็นเมนู Debug นะครับ Debug วันนี้ยังไม่ได้สอน Debug นะครับ แล้วก็อันถัดไปจะเป็นเมนูที่เราเรียกว่า extension นะครับ ก็คือเจ้าตัว VSCode เนี่ยเราสามารถที่จะลง extension นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมต่างๆได้มากมายเลยนะครับ รวมถึงมี extension สำหรับทางด้านพวก ธีมนะครับ ก็คือหมายถึง look เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน look and feel สีสันบนหน้าจอนี้ได้นะครับ จะมีธีมต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็เมนูถัดไปก็จะมาเมนูนี้ ตรงนี้จะเป็น ID ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นการติดตั้งครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็จะยังไม่มี ID นะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อกับ GitHub เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเลยมันก็จะมีชื่อของเราขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือฟันเฟือง อันนี้ก็จะเป็นเมนูเอาไว้ set up เปลี่ยนแปลงค่า default ต่างๆนะครับ ตามที่เราต้องการยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงก็คือจะมีตัว command palette นะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับก็คือมาที่บาร์ตรงด้านบนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะคีย์ command ลงไปได้ แล้วก็มาเมนู keyboard shortcut นะครับ มันมี shortcut นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งถ้าใครใช้ได้คล่องแคล่วเนี่ยนะครับ จดจำ shortcut ต่างๆ ได้เนี่ย การใช้คีย์บอร์ดมันก็จะเร็วกว่าการเลื่อนเมาส์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดอะไรนะ ก็เราไม่จำเป็นต้องจำทุกตัวนะครับ ก็คืออาจจะจำเฉพาะตัวที่เราใช้บ่อยๆ ก็ได้นะครับ command ในการ open file นะครับ command save command cut and paste อะไรพวกนี้นะครับ คือคิดว่าน่าจะพอได้กันอยู่แล้ว แล้วก็ถัดไปก็คือตัว theme นะครับ ก็อันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับกำหนดสีสัน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือมันจะเป็นหน้า default ของธีมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนธีมให้ดูนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ ก็แนะนำให้เป็นธีมที่มันเป็น dark นะครับ มันก็จะดูสบายตากว่านะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น dark ธีม dark ทั้งหลายเนี่ย ก็เวลาเราเลื่อนไปเนี่ยมันก็จะมีเปลี่ยนสีไปให้เราด้วยนะครับ ส่วนข้างบนนี่ก็จะเป็น light นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบอะไรนะครับ light ก็จะมันแสงมันจะจ้านะครับ จะสว่างแสบตานิดนึง แล้วก็ผมมีธีมที่เขานิยมกันนะครับ มาฝากด้วยนิดหน่อยนะครับ อันแรกก็คือเราอาจจะคีย์ชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ Night Owl นะครับ ก็คือนกฮูกนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้ เหลืออีกอันถัดไปก็จะเป็นตัวคลิกตรงนี้ One Dark Pro นี่ครับ ก็จะแบบนี้ อันถัดไปก็จะเป็นเช่น Cobalt2 นะครับใครชอบอะไรก็ลองไปเลือกเล่นดูนะครับ แล้วก็จะมีตัว Coder Coder Dark นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นธีม Dark แล้วก็สุดท้ายสำหรับใครชอบสีม่วงนะครับ ก็จะมีเฉดนี่ครับตัว Shades of Purple หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับนะครับ ผมชอบแบบดำๆมากกว่า เอาละครับ คราวนี้ เราก็จะมาที่ตัวเว็บไซต์ GitHub ของเรานะครับ อันนี้ผมล็อกอินไว้อยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้าง repository อันใหม่เลยนะครับ ก็คือแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัว VSCode Connect เข้ามานะครับ เพื่อที่จะทดลองนะครับ การเขียนโค้ดแบบง่ายๆนะครับ สามารถที่จะไปทำตามได้เลย ก็คลิกไปที่ตรง repository นะครับ แล้วก็กด new นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ repository ของเรานะครับ วันนี้ตัวอย่างที่เราจะแนะนำเนี่ยจะเป็นการเขียนภาษา Python ง่ายๆนะครับ ก็เป็น Python 101 ก็แล้วกัน 01 นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ให้เซตเป็น public นะครับ อย่างอื่นเราใช้ค่า default กด create repository ไปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ repository เปล่าๆขึ้นมา 1 อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น URL ของ repository เราบน GitHub นะครับ เราก็ copy ไว้นะครับ copy ไว้ละ make sure เดี๋ยวขอ copy อย่างนี้ดีกว่า copy โอเคนะครับกลับมาดูนะครับที่หน้า main เราก็จะเห็นว่ามี repository อันใหม่ขึ้นมา เรียกสั้นๆว่า repo ก็ได้นะครับ เราจะมี repo อันใหม่ขึ้นมานะครับชื่อ Python 101 นะครับ คลิกเข้าไปดูข้างในก็คือหน้านี้ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้เราจะกลับมาที่ตัว VSCode นะครับ VSCode เราก็จะเริ่มทำการ clone repository นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับมันก็จะให้เราใส่ชื่อ repository บน GitHub นะครับ จากที่เรา copy เมื่อสักครู่นี้เราก็ paste ลงไปนะครับ กด enter นะครับ คราวนี้มันก็จะถามชื่อแล้วนะครับ ถามชื่อว่าเราต้องการจะเก็บ source code เนี่ยบนเครื่อง PC เนี่ยนะครับ บนโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลือกนิดนึงก็ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้ใต้ dev นะครับ ไว้ใต้ dev แล้วก็ select ไป มันก็จะทำการ clone repo เรามาจากบน GitHub นะครับ แล้วก็ถามว่าโอเค เราจะเปิดไหม เราก็เปิดโอเค มันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นชื่อ Python 101 มาแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่ายังไม่มีไฟล์อะไรเลยนะครับ ยังไม่มีไฟล์อะไรเลย เราก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็คือเราจะเพิ่มสร้างโปรแกรม Python ง่ายๆขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ยังไม่ใช่คลิปสอน programming นะครับ เราจะเน้นเรื่องการใช้ VSCode กับ GitHub ก่อน เพราะนั้นเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ hello.py แล้วก็ print ง่ายสุดเลยก็คือ hello world แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ save นะครับ save จะกด Ctrl S ก็ได้นะครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วเราก็มีโปรแกรมเรามีบรรทัดเดียวนะครับ คราวนี้มาดูตรง directory นิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามี directory Python 101 เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดู จะเห็นว่ามีไฟล์ hello world นะครับ ที่เราเพิ่งสร้างไปตรงนี้ ลำดับถัดไปคราวนี้ผมจะลองรันโค้ดอันนี้ดูนะครับ เราก็อาจจะเปิดเป็น terminal window ขึ้นมานะครับ มาตรงนี้ แล้วก็มาเลือก terminal window เราจะลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ รันได้นะครับ นิดนึงนะครับ Python ที่ผมลงไว้ในเครื่องเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 3.9 นะครับ คราวนี้บางคนเนี่ยสำหรับบางคนที่แบบเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ลง Python นะครับเราสามารถที่จะลง Python ได้นะครับ โดยไปที่เว็บไซต์นะครับ python.org/download นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นเดียวกัน เราก็เลือก Python เวอร์ชันที่เราต้องการจะลงนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่เวอร์ชัน3.10 ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราจะลงเวอร์ชันอื่นๆ ก็ลงมาเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 3.10.4 3.9 3.10.3 อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับสำหรับเครื่องผมในเมื่อสักครู่นี้เราเป็น 3.9.11 นะครับลำดับต่อไปนะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราโอเคโปรแกรมเราเนี่ย work แล้ว คราวนี้เราจะทำการ push code กลับไปที่ GitHub นะครับ เราก็จะเห็นว่าก็จะมีตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับว่า pending change นี่เห็นไหมครับ กดให้ดูปุ๊บมันก็จะเอาไว้ track ว่าตอนนี้เรามีไฟล์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ จริงๆ ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้คำสั่งได้ด้วยนะครับ เช่นคำสั่ง git status นะครับ มันจะเห็นว่าตอนนี้เราอยู่บน branch main แล้วก็จะเหมือนกับตอนที่เราเรียน Git โดยใช้คำสั่งนะครับ จริงๆเราจะใช้คำสั่ง Git ตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก่อนอื่นเราต้องเชื่อมต่อกับ GitHub ก่อนนะครับเราจะต้องทำการ sign on นะครับ มันก็จะขึ้นว่า please sign in to synchronize your data across device นะครับ เราก็ sign in กดไปนะครับ มันก็จะบอกถามว่า โอเค sign in with Microsoft หรือ sign in with GitHub เราพอดี account ของผมเนี่ยเป็น account ของ GitHub นะครับ เราก็ sign in with GitHub โอเค มันก็จะขึ้นมาถามว่าให้เรา sync นะครับ กับ Visual Studio Code หรือเปล่านะครับเราก็ตกลงไปนะครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับ แล้วก็ถาม allow extension to open URI โอเคสังเกตดูตรงนี้จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเปลี่ยนเป็น account แล้วนะครับ นี่แล้วก็จะมีชื่อ GitHub account ของเราอยู่นะครับ หลังจากนั้น คราวนี้มาดูstatus ของไฟล์นิดนึงนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ามันบอกว่าโอเคเป็น hello.py นะครับ แล้วก็ถ้าตรงนี้ไปไว้ open file นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกการแก้ไขเราก็กดตรงนี้เป็น undo นะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นบอกอยู่ก็คือว่าเป็น untrack ก็คือไฟล์เนี่ยเรายังไม่ได้มีการ add เพื่อให้ตัว Git มัน track นะครับ วิธีการ add ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือกดเครื่องหมายบวกไป คราวนี้ลอง git status ดู เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า โอเค อันเนี้ยตัว Git เนี่ยมัน track ไฟล์นี้แล้วนะครับ track ไฟล์นี้แล้วลำดับถัดไปก็คือ สมมุติว่าเรา test เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าโปรแกรมเนี้ย work ดีแล้วนะครับ รันได้ถูกต้องนะครับ เราก็จะทำการ commit จำได้ไหมครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียน git commit เราก็ commit เราจะ key command ก็ได้แต่วันนี้ไม่เน้นการ key command แล้วนะครับ ก็คือที่เราเรียนมาในคลิปก่อนเนี่ยก็เน้นเพื่อให้เข้าใจคอนเซปต์นะครับ หลังจากที่เรา add เสร็จนะครับ เราก็ commit commit ก็กดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกดเครื่องหมายถูกไป มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ก็คือว่าให้ใส่ comment นะครับ เราก็บอก my first commit enter enter ไปแล้วเรา git status ดูอีกทีหนึ่งเมื่อเรา commit เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มี status อะไรให้เราเห็นแล้วนะครับ แล้วก็ลำดับถัดไปก็คือเวลาเราต้องการจะส่งโค้ดนะครับ กลับขึ้นไปเซฟไว้ที่บน Git เว็บไซต์ github.com เนี่ย ก็คือปกติเราใช้ command git push นะครับใน VSCode เนี่ยเราก็จะมีเมนูให้เรากดง่ายๆเลยครับ git push แค่นี้ครับ มันจะถามให้ sign in อีกทีนึงนะครับ ก็ sign in with browser นะครับ เพราะว่านี้เป็นการ sign in ครั้งแรกของเรานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอันนี้มานะครับเอา sign in สำเร็จนะครับ หลังจากนี้มันจะไม่ถามอีกแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น status bar นะครับ ก็คืออันเนี้ย จะบอกเราว่า ตอนเนี้ยเราทำงานกับ repo ชื่อ Python 101 แล้วก็ main branch นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ main branch อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้บอก status นะครับ ส่วนอันนี้นี่เป็นการทำงานกับ remote container นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งลงใหม่ๆ จะยังไม่มีสัญลักษณ์นี้นะครับ โอเค ถึงจุดนี้เนี่ยเรามีการ push code ขึ้นไปบนเว็บไซต์ GitHub แล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูว่า เช็ค state ดูหน่อยนะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ GitHub เราก็ refresh ก็นี่ครับ จะเห็นว่ามีตัว hello.py ขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกดู ก็จะเป็นโค้ดที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็คือแบบ ง่ายๆนะครับ คราวนี้สมมติว่าเรายังไม่พอใจ เราก็จะมีการเปลี่ยนโค้ดนิดนึงนะครับ เราก็บอก message นะครับ เราก็จะเริ่มใช้ command แล้วนะครับ ให้มันมีการโต้ตอบกับผู้ใช้นะครับ please enter กันแล้วกัน your name นะครับ แล้วก็ print โอเค เราก็ลองรันดู อ๋อ ลืมเซฟนะครับ enter your name นี่ครับ ก็อะไรถูกต้องนะครับ คราวนี้ก็ทำแบบเดิมนะครับ สมมติว่าตอนนี้ เราก็มีการแก้ไขแล้ว มาดูที่ status เราจะเห็นว่ามันมีเป็นตัว M นะครับ ตัว M ก็บอกว่าเรามีการแก้ไขไฟล์นี้นะครับ ก็คือตัว Git เนี่ยมันจะ track นะครับ ว่ามีการแก้ไขไฟล์นี้ละ ถ้าเราโอเคก็คือ save เข้า state ก็เครื่องหมายบวกไป นะครับ แล้วก็ commit นะครับ commit เราก็ my second นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่า sync change นะครับถัดไปก็คือเราก็จะ sync ขึ้นบน GitHub เว็บไซต์ github.com นะครับ มันก็จะบอกเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันบอก this action will push and pull commit to and from original main นะครับ ก็เราโอเคไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราทำงานอยู่บน VSCode อย่างเดียว เรามีการแก้ไขเฉพาะบน VSCode อย่างเดียวนะครับ เราก็โอเคไปนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามันหมุนๆอยู่นะครับกำลัง synchronize อยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาดูที่ตัวเว็บไซต์นะ github.com นะครับมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น 2 บรรทัดแล้ว เพราะว่าเรา sync ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราดูประวัติเราก็จะเห็นว่าเรามีการ commit ขึ้นมา 2 หนนะครับ อันนี้หนแรกนะครับเมื่อ 5 นาทีก่อน แล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือ 1 นาทีที่ผ่านมานะครับ ส่วนนี้เป็นคอมเมนต์นะครับ ก็สามารถที่จะดูstatus ได้ แล้วก็กลับมาที่ตัว VSCode อีกทีหนึ่งนะครับ อันนั้นคือ main branch นะครับ คราวนี้เราจะลองอย่างที่คราวที่แล้วที่แนะนำกันไปนะครับ ก็คือว่าในงานจริงเนี่ยปกติเราจะไม่ไป edit ที่ main branch โดยตรงนะครับ เราจะไม่ได้ edit ที่ main branch โดยตรง แต่เราจะใช้วิธีการ create branch ย่อยออกมานะครับ แล้วเราก็ทำการ coding ทำงานบน branch ย่อยนั้นนะครับ หลังจากที่เราเขียนโปรแกรม test จนโอเคแล้วเนี่ย เราค่อย merge นะครับตัว branch เนี่ยกลับไปที่ main นะครับ คราวนี้เราก็จะมา create branch กันนะครับ เรากดตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นเมนูข้างบนเนี่ยนะครับว่าเราจะ create new branch นะครับก็เลือกไป มันก็จะถามชื่อ branch name สมมุติว่าเราเรียกว่า feature branch นะครับ เราก็จะเป็น dev 1ก็แล้วกัน dev 1 นะครับ dev 1 enter เห็นไหมครับ มันก็ถามต่อว่า โอเค เราจะ publish branch ไหม อันนี้เดี๋ยวผม publish ทีนึงก่อน ก็คืออยากจะให้ดูการเปลี่ยนแปลงบนเว็บไซต์ github.com นะครับ เราก็ sync กลับนะครับ sync กลับไปที่ github.com ดูอีกทีหนึ่ง refresh กลับมาที่นี้นะครับ จะให้ดูตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยตอนนี้มันมี2 branch แล้วนะครับ ก็คือ main branch กับ branch 1ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ main branch เนี่ยมีไฟล์ hello อยู่ เช่นเดียวกับ branch 1นะครับ เพราะ branch 1เนี่ยเรามันก็จะเห็นตาม main นะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยเราจะแก้ไขที่ branch dev 1 แทนนะครับ กลับมาที่ VSCode สังเกตดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าชื่อ branch เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็แปลว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่กับ branch dev 1 นะครับ ก็ดูง่ายๆอย่างนี้ กลับมาที่ตัว Explorer เรา อันนี้ผมจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับ สร้างไฟล์ใหม่เป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อ calculate ก็แล้วกัน .py นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งง่ายๆอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น num 1เท่ากับ input แล้วก็ num 2แล้วก็โปรแกรมนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็คือจะเอาผลลัพธ์ของ num 1กับ num 2บวกกันนะครับ ตอนนี้เวลาเรารับ command จาก input มาเนี่ยนะครับ มันจะรับเป็น string นะครับ เราก็แปลงนิดนึงนะแปลงให้เป็น float ก็แล้วกัน num 1แล้วก็บวก 2 นะครับ แล้วก็ print นะครับ control save ลองรันดูนะครับ ผมสะกดผิดนะครับ ขอแก้ สมมติ5บวก3 2แล้วกัน3นะครับ ก็จะได้เห็นไหมครับ ก็จะได้คำตอบเป็น8อันนี้ก็เราก็จะได้โปรแกรมที่ 2 แล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เรามาดูก็เราก็จะเห็นว่ามัน status เนี่ยมันเป็นตัว U อยู่ก็คือยังไม่ได้ตัว Git เนี่ยยังไม่ได้ track นะครับ เราก็จะต้อง add เข้าไปก่อนนะครับ ก็ add ไป หรือจะ commit ไปเลยก็ได้อันนี้เราเริ่มลัดขั้นตอนแล้ว add new file ใส่คอมเมนต์ไว้หน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ sync เหมือนเดิมนะครับมันก็จะตอนนี้เห็นไหมครับ มันจะ sync ขึ้น github.com แล้ว ลองมาดู Reload นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ dev 1 นี่ครับ dev 1 จะมี 2 ไฟล์นะครับ แล้วเราก็มันจะบอกว่าเราอันนี้ก็คือ commit ล่าสุดเรามีการ add new file เข้ามาตามที่เราเขียนไว้ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าแตกต่างจาก main branch นะครับ main branch เนี่ยมีไฟล์เดียว ขณะที่ dev 1 เนี่ยมี 2 ไฟล์ เห็นไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อนดีกว่า ที่อยากจะให้ดูก็คือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ เราสามารถที่บนตัวเว็บไซต์ GitHub เนี่ยมันจะโชว์เป็นเหมือนกับเป็นกราฟ ให้เราดูสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับก็คือตรงนี้มันจะถ้าเรามีการทำงานหลายหลายคนเนี่ยเมื่อเรามีโปรแกรมเมอร์หลายคนเนี่ยมันก็จะขึ้น เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมเมอร์แต่ละคนเนี่ยมี activity อะไรบ้างนะครับ อย่างนี้มันจะบอกว่าตัวเราเนี่ยมี 3 commit นะครับ มี 3 commit คราวนี้เราจะดูเป็นกราฟนะครับได้ด้วยนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น first commit ของเรา อันนี้ commit ครั้งที่ 2 แล้วเราก็มีการทำ branch นะครับ มีการทำ branch แล้วก็มีการ commit ครั้งที่ 3 นะครับ กลับมาที่ VSCode นะครับ คราวนี้สมมุติว่าจากโค้ดนี้นี่เราไม่พอใจนะครับ เราก็อาจจะอยากทำให้มันแบบ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็น โดยใช้อันนี้ยังไม่ต้องสนใจคำสั่งนะครับ เซฟเรียบร้อยนะครับ ลองรันดูอีกที3 11 นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราก็ใช้วิธีใช้คำสั่ง format นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า output เราก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับ ก็คือค่ามันจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ผู้ใช้เขาพิมพ์เข้ามานะครับ สมมติว่าอันนี้เราโอเคละนะครับ เราก็บวกไปนะครับ แล้วเราก็ commit แล้วเราก็ sync กลับไปที่ github.com นะครับ เราสมมติว่าเราโปรแกรมเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ merge นะครับ branch feature branch ของเราเนี่ยชื่อที่ชื่อ dev 1เนี่ยกลับไปรวมกับ main branch นะครับ เราก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า create pull request นะครับก็คลิกตรงนี้นะครับที่บอกว่า compare and pull request นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใส่พวกคอมเมนต์ได้นะครับ branch 1ก็เป็นคอมเมนต์นะครับ Please merge my branch to main create pull request คือถ้าเราทำงานอยู่หลายคนนะครับ มันก็จะส่งอันเนี้ยไปบอกกับผู้ดูแล repo นะครับ ผู้ repo ก็อาจจะเข้ามาเช็คดูนะครับ อาจจะมีการตรวจสอบโค้ดนะครับ ว่าโอเคหรือยัง หรือว่าถ้าไม่โอเคเขาอาจจะส่งกลับนะครับ ให้เรามาแก้ไขอะไรเพิ่มเติมนะครับสมมติขั้นตอนนี้เราโอเคแล้วเราก็ทำการ merge pull request เลย ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเป็นการรวมตัว dev 1นะครับ เข้ากับ main นะครับ แล้วก็ confirm merge นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถึงจุดนี้เนี่ยเราก็มีการ merge ตัวโปรแกรมเราเนี่ยเข้าไปที่ main branch เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้สังเกตดูนะครับ main branch ก็จะมี 2 ไฟล์แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ dev 1ตัวถึงตัว dev 1เนี่ยตอนนี้ dev 1เราอาจจะลบทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ หรือถ้ายังไม่แน่ใจก็อาจจะทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อมีแก้ไขอะไรเราก็สามารถที่จะกลับมาแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ VSCode เบื้องต้นทำงานร่วมกับ GitHub นะครับ